เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ตรงนี้เขาจะโดดว่ายน้ำทุกวันเด้อค่ะเด้อนี่ เขาเจาะน้ำแข็งในช่วง เขาเจาะน้ำแข็ง อันนี้มาบ้านเพื่อนจ้ะ เขาเจาะน้ำแข็ง ยายสนเจาะน้ำแข็งตกปลา แต่ตรงนี้เขาจะเจาะน้ำแข็ง ว่ายน้ำเด้อค่ะ ตรงนี้ แล้วเขาก็วิ่งมาเข้าซาวน่า จะเป็นอ่างน้ำอุ่นอีกอันนึงเขาแช่ อันนี้จะเป็นอ่างแช่น้ำอุ่นอีกอ่างหนึ่งค่ะ น้ำอุ่นมากจ้ะ อุ้ย เอ้ย กระล่ำมิน อันนี้จะเป็นไอ้นั่นนะคะ เป็นพลาสติกค่ะ อันนี้จะเป็นพลาสติก อันนี้จะนู่นจะเป็นอ่างน้ำอุ่นค่ะ นั่งแช่นอนแช่ได้เลยค่ะ เวลาไปว่ายน้ำไอ้น้ำแข็งเสร็จเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นถังของเขา เขาก็จะไปเจาะน้ำแข็งว่ายน้ำตรงนู้นนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นมานี่ แล้วก็มาลงอ่างนี่ น้ำอุ่นมากค่ะ เพื่อนบอกว่า ไปตรงไหนเธอก็ถ่ายเอาแต่ภาพเนาะ นัก YouTube นี่ <laughs> อากาศก็เย็นๆค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้ก็จะเป็นที่พักเล็กๆเนาะค่ะเนาะ ก็มาเที่ยวเลาะกันบ้านเพื่อน เขาอยู่ชายหาดพอดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซาวน่าใหญ่ของเขา ต้นสนสวยมาก อายุเป็น 100 ปีแล้วมั้งค่ะต้นเนี้ย เพราะว่าต้นไม้ที่นี่โตช้ามากค่ะ มันเป็นเมืองหนาว ต้นนี้คงจะ 80-90 ปีนู่นแหละค่ะ ลูกสนก็ร่วงหล่นลงมาเต็ม ลมทะเลมาก็หนาวค่ะ
กำลังเลาะอยู่ดีๆ คุณตาโทรมาบอกว่า น้องชายเสียชีวิต ก็เลยพากันรีบกลับ เดี๋ยวมาต่อกันที่บ้านคุณอาค่ะ อันนี้ก็ตำรวจได้มาเอาไปแล้วค่ะ ก็เลยพากันจะเข้าไปดูของไปเก็บของนั่นเองค่ะ ยายสนก็ตะลึงเลยค่ะ เพราะว่าก็กำลังเที่ยวอยู่ดีๆเนาะค่ะเนาะ ถึงบอกว่าตาเขม่นข้างขวา ตาเขม่นข้างขวา ยายสนตาเขม่นข้างขวา
มาติเอ้ยมาติ
สองครั้งก็บอกกับเพื่อนว่าตาเขม่น จู่ๆคุณโทรมาหาคุณตา คุณตาบอกว่ารีบกลับเร็วๆ
เต็ดว่าหลด
น้องเสียตำรวจกำลังมาเอาก็เลยพากันมาแต่ยายสนมาไม่ทันตอนตำรวจเขามาเอาไปเนาะค่ะ อันนี้ก็จะมาสำรวจดูก่อนว่า มีอะไรมั่งอะไรอย่างกันนี้เนาะค่ะ เราก็จะได้เก็บไปเก็บไปไปทิ้งเนาะค่ะ เก็บของทุกอย่างเลย เก็บไปทิ้งเหลือแค่ เราก็เก็บไว้แค่ไม่กี่ชิ้นเองค่ะ คุณตาพาเก็บอย่างกันนี้ก็เก็บไปทิ้งหมดเลยค่ะ พวกหม้อพวกอะไร ทิ้งหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนบ้านเราเนาะค่ะเนาะ บ้านเราอันไหนเก็บไว้ได้ก็เก็บ อันนี้เราเอาทิ้ง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าพวกเรามีอะไรมั่ง แล้วก็ขนโอ้โหสองตายายน้องมาช่วยค่ะ พากันก็กำลังเสียใจกันเนาะค่ะ โอเคค่ะ ชมกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ